สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้มานำเสนออะโวคาโดพันธุ์เวียดนามนะคะ พันธุ์องโคยค่ะ เราก็ไม่เคยกินนะคะ ไม่เคยกินมาก่อน ไม่เคยลองชิมมาก่อนค่ะ แล้วก็มีพันธุ์คิวบา คิวบาก็นำเสนอไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็นานมากแล้วค่ะ ลักษณะลูกนะคะก็จะเปลือกบางนะคะ อันนี้ยังค่ะ ยังไม่สุก แต่เอาวันที่สุกพอดีทานนะคะ มาให้เห็นตามจริงเลยนะคะ ก็มีพันธุ์เวียดนามมีหลายพันธุ์นะคะ กวกมิน กวกมินก็นำเสนอไปแล้วเนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ก็มีมะเยืองก็เสนอไปแล้ว อันนี้องโคยยังเลยนะคะ นี่ค่ะ เปลือกบางนะคะ ทรงลูก ลูกใหญ่ก็ครึ่งโลนะคะ เปลือกบางมากค่ะนะคะ พันธุ์องโคยนะคะ ได้ยินมาหลายปีแล้วค่ะ พันธุ์องโคยนี่ค่ะ ยังไม่เคยลองชิมนะคะ องโคยค่ะ องโคย เนื้อเหลืองค่ะ ข้างในเหลืองนะคะ เหลืองจน โอ้โห สวย สีสวยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ แต่กวกมินอ่ะ ไม่ซื้อมาอีกแล้วค่ะ ไม่ซื้อ ปั่นก็ดำนะคะ ปั่นข้ามคืนไม่ได้เลยค่ะ ดำกวกมินที่นำเสนอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองพันธุ์องโคยค่ะ เปลือกบางมาก เนื้อนะคะ เดี๋ยวเราลองลอกดู ติดอยู่ค่ะ ติด ลอกได้อยู่ค่ะ ลอกได้อยู่ สีเขียวอยู่ เยอะอยู่นะคะ น่าจะปั่นสวยอยู่นะคะ โอ้ ลอกได้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ลอกได้อยู่ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะ แซ่บกว่ากุ๊กมินอีกจ้ะ รสชาตินะคะ มีความหนึบอยู่ค่ะ มีความหนึบ แต่ก็มีติดขมนิดๆนะคะ ค่ะ แต่ผ่าไว้นานก็ไม่ดำนะคะ ไม่เหมือนกุ๊กมินค่ะ มีความหนึบ ไม่เป็นน้ำเท่าไหร่ค่ะ เคทีหรือว่าคงเต็นก็ยังเป็นน้ำอยู่นะคะ อันนี้มีความมันความหนึบอยู่ค่ะ ค่ะ องโคยนะคะ องโคย ค่ะ พันธุ์คิวบานี่ก็เสนอไปแล้วล่ะค่ะ แต่สามารถรีวิวอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ คิวบานะคะ สุกเปลือกจะม่วงเนาะค่ะ เนื้อสวยมากนะคะคิวบา เหลืองอำพันค่ะ มาชิมคิวบานะคะ หวาน มีความมันค่ะ อร่อยค่ะคิวบา อร่อยกว่าพันธุ์นี้เยอะ อร่อยกว่าองโคเยอะค่ะ ออกหวานนิดๆค่ะ อร่อย แต่จะเป็นน้ำๆอันนี้จะมีความหนึบ ค่ะ เปรียบเทียบกัน องโคยนะคะแต่ก็ทานได้อยู่ค่ะอร่อยอยู่นะคะ ก็เอามาปั่น กินกับซีเรียลโน่นนี่นั่นก็โอเคอยู่นะคะ อะโวคาโดแต่ก็จะติดขมเนาะ ถึงก็ยังอ่อนๆอยู่ กิน เราก็เคยกิน034เนาะกับ บูธ7มาแล้วเนาะ แล้วมันติดความอร่อยแล้วเราพอเราไปชิมพันธุ์อื่นแล้วมันก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ